มาค่ะ กลับมาในช่วงนี้นะคะ ก็ไปดูกันที่เรื่องของเอ่อ
ออปตา
เขาเรียกทีมลุ้นแชมป์
ครับ
อันนี้เป็นทาง OPTA
อ่า
ซึ่งก็ต้องบอกตัวเลขแบบนี้มันจะปรับตลอดนะ
ซุปเปอร์คอม
ขึ้นอยู่กับผลงาน
เหมือนตลาดหุ้น
เออ ขึ้นอยู่กับผลงาน
อ่า
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ก็อย่างต้นฤดูกาลก็ปรับให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งอะไรอย่างเงี้ยฮะพอลิเวอร์พูลหล่นอาร์เซนอลก็มาเป็นเต็ง
ครับ
แต่ตอนนี้ล่าสุดนะคะ ด้วยผลงานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ดีขึ้นมา OPTA เขาก็มีการปรับตัวเลขอีกแล้ว
ผมกำลังแปลกใจอยู่ในสคริปต์นี้เขียนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวต้องรอดูในภาพ insert ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือที่สอง
อืม
หรือว่ามันจะคือเปอร์เซ็นต์แชมป์ มันต้องที่สองสิใช่ไหม
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เปอร์เซ็นต์ที่สอง
เพราะแชมป์มันคือตอนนี้เบอร์หนึ่งคืออาร์เซนอลแปดสิบ
อืม
เพราะฉะนั้นเบอร์สองก็ต้องเหลือยี่สิบ
อ๋อเออถ้าเต็มร้อยใช่ไหม
ถูกป่ะ อ่าแต่ตามหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ เออ
แต่อย่างไรก็ตามครับมันก็คือแสดงให้เห็นว่า
นี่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 อ่ะนี่เขาเข้าเว็บให้ดูเลย
โอ้นี่ แล้วคนดูจะเห็นไหมเนี่ยโอ้ดีครับภาพใหญ่หน่อยล่าสุดอาร์เซนอล
โอ้
แปดสิบจุดสองสี่ นะครับก็
เดี๋ยวนะ
อ่าใช่ครับถูกต้องเอ้ยขออภัย
นี่ไงคุณต้องไปดูที่ title เห็นปะ
อ่า title อาร์เซนอลตอนนี้ หกสิบสี่จุดแปดหก
หกสิบสี่อ่า
ถือว่าตกลงฮะอย่างนี้
ใช่หล่นลงแล้วไปเพิ่มตรงซิตี้
เพราะว่าแมนซิตี้ขึ้นมา ซิตี้ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์
ที่
ฮะ
ใช่ค่ะ
ช่อง title นะครับ ที ไอ ที แอล อี คือช่องแชมป์
อืมอ่า
นะครับลิเวอร์พูลเหลือ เจ็ดจุดสามเก้า
เออ
เชลซี สองจุดแปดห้า
อ่าใช่ต้องไปดูที่
นะครับ
title เพราะว่าเนี่ยพอรวมกันหมดมันจะได้ร้อยอะใช่ไหม
ช่องที่สอง ใช่ครับใช่ครับอ่ารวมหมดมันจะได้ได้หนึ่งร้อย
อืม <laughs>
นะครับ
ขอบคุณที่กล้องไม่ตัดเข้าหน้านะคะ แต่ทางออนไลน์จะเห็นว่านี่นะเพ่งหนักมาก <laughs> เป็นคนสายตาสั้น
เจ็ดจุดสามเก้าคือลิเวอร์พูล
อ่า
นะครับส่วนทางขวาก็คือพื้นที่ ยู ซี แอล ยูอีแอล
อะไรก็ว่าไป
เอ่อ ยู อี ซี แอล ก็ไอ้ Conference
Conference
ส่วน อาร์ อี แอล นี่คือ Relegate คือตกชั้น
อ๋อก็แต่นี่ OPTA ก็ยังให้ลิเวอร์พูลติด top four อยู่นะ
Top four ฮะ
เออ ยังให้เปอร์เซ็นต์ที่จะไปแชมเปี้ยนส์ลีกถือว่าก็
หกสิบหกจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เออนะคะอาร์เซนอลนี่คือแบบไปแน่ๆนะ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปดเลย
อืม
นะคะ ก็อันนี้เป็นอัปเดต
ก็ อู้
อะไรนะคะ
สกี่เปอร์เซ็นต์นะแมนยู สิบสองจุดสองศูนย์
เออ
เฮ้ยในห้องแต่งตัวตอนนี้ก็คุยกันแล้วถึง ยู ซี แอล แล้วตอนนี้โธ
<laughs> คุยกันแล้ว
่ เราแพ้ยากขึ้น
เอาไปดูสถิติสุดโหดของฮาแลนด์กันบ้างค่ะหลังผ่าน
ครับ
สิบเอ็ด เกมในพรีเมียร์ลีกนะ ปรากฏว่าเออร์ลิงฮาแลนด์นะคะครองอันดับ
อืม
หนึ่งถึงสาม สถิติเลย ประกอบไปด้วยการทำประตูมากที่สุด
โอ้โห
สิบสี่ ลูกนะคะ การพยายามยิงมากที่สุด สี่สิบห้า ครั้ง แล้วยิงตรงกรอบมากที่สุด ยี่สิบเจ็ด ครั้ง อืม
ใครจะไปสู้พ่อคุณ นี่คือเหมาหมดเลยเรื่องการถล่มประตู
เหมาหมดเลย ใช่ สาม สถิติที่ฮาแลนด์ทำหลังจากผ่านไป
โอ้โห
สิบเอ็ด เกม
ยกเว้นจุดโทษ
นะคะ <laughs> ส่วนสถิติอื่นๆที่น่าสนใจค่ะ มีเรื่องของการสร้างโอกาสมากที่สุด ห้า ครั้งเนี่ยก็เป็นเจเรมี่โดกูโดกู
ใครครับ อ๋อโอเค
โดกูกับอดัมวอร์ตัน แล้วก็มีลองสตาฟ
อืม
มีกักโป มีดิบรีฮอลล์ มีเปโด มีซาร่า แล้วก็มีชากา โอ้ก็โอเคนะก็นี่ชากาเอ่อส่วนสร้างโอกาสรวมมากที่สุด ยี่สิบเก้า ครั้งก็คือใครรู้ไหม
บรูโน่
เอ บรูโน่
เห็นอยู่เห็นอยู่อ่ะ
เสียงดังเลยเสียงดัง
บรูโน่
แอสซิสต์ค่ะ สี่ครั้งนะคะมีแจ็คกิลิชนี่คูดูสจากสเปอร์
เฟอร์นันด์ส
แล้วก็ฮาร์ตมันจากเบิร์นลี่
อืม
เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งมากที่สุด สามสิบสี่ ครั้งก็เนี่ยมีโดกูกับคูดูสนะคะ
ดอกูชัว อืม
แล้วก็ผ่านบอลเข้าเป้าในพื้นที่สุดท้ายมากที่สุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้งได้แก่ ลูกชายแม่เองดอมแปดปอด
ใครครับโดมินิก
โดมินิกโซบสไล
อืม
นะคะ ชนะการดวลรวมมากที่สุด แปดสิบสอง ครั้งก็มีปาเกต้านะคะ แล้วก็มีเอเลียตแอนเดอร์สันเนี่ยแหละ
โอ้โห
ตัดบอลมากที่สุด หก ยี่สิบหก ครั้ง ไกเซโดจากเชลซีนะคะ แล้วก็แย่งบอลกลับมาครองได้มากที่สุด เก้าสิบสอง ครั้งก็เป็นเอเลียตแอนเดอร์สันจากฟอเรสต์
นี่เห็นอะไรรู้ไหมโดยเฉพาะ ชื่อหลังๆเนี่ยไอ้พวกนี้จริงๆเป็นพวกปิดทองหลังพระนะเป็นพวกแม่ทัพที่อยู่แบบ อยู่หลังชายแดนอะก็คือปาเกต้าเอลิแอนเดอร์สัน
<laughs> เออ
มอยเซสไคเซโดพวกนี้คือทำให้คนอื่นเด่น
อืมใช่ค่ะ
นะ
นะ
คอยแบบตบตีค่าฟัน นะครับก็ราคาถึงแพงไง